สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา YSC Online รายการดีๆ ที่ทุกคนไม่ควรพลาด แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากติดตามพวกเราในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ วันนี้แอปจะมารีวิวอีกหนึ่งไอเทมที่ถือว่าขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับการเรียนการสอนการประชุมสัมมนาต่างๆ อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่ามันคืออะไร แปรงลบกระดาน Flying Tiger เบอร์ 1 ด้ามไม้นั่นเองจ้าขนแปรงสีขาวมีความหนาถึง 6 มิล ผลิตจากสักหลาดอย่างดี ลบได้หมดจดไม่ทิ้งคราบให้เกิดความรำคาญใจ ด้ามจับของเขาผลิตจากไม้เนื้อดี ทนทานใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มราคา ขนาดกว้างอยู่ที่ 4.5 เซนติเมตร ยาว 13 เซนติเมตร และแปรงลบกระดาน Flying Tiger เบอร์ 1 ด้ามไม้ของเรานะคะ ยังสามารถลบได้ทั้งกระดานไวท์บอร์ดและกระดานดำด้วยนะคะ ถือเป็นไอเทมเด็ดที่อยู่คู่กับเรามายาวนานเลยสำหรับแปรงลบกระดาน Flying Tiger เบอร์ 1 ด้ามไม้ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกดติดตามพวกเราไว้ได้เลยนะคะ สินค้าดีๆ มีที่นี่ มีที่เรายงเจริญ ขอบคุณค่ะ